Good morning ค่ะ พี่พี่คนเก่ง ไม่ได้คุยกันนานเลย ใช่เปล่า มาม่าไม่ได้คุยกับพี่พีนานเลยใช่ไหมครับ ใช่ไหม คิดถึงจังเลย พี่พีคนเก่ง อังคือ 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 ครับ คุยเก่งจังเลย ไม่ได้เจอกันสิบวันนะ พี่พีคุยเก่งจังเลย ใช่ไหมครับอังคือ เก่งจังเลย เมื่อเช้าตื่นนอนมาก็กินนมเสร็จแล้วใช่ไหมครับ กินนมแต่ว่ายังไม่ได้อึใช่ไหมครับ ใช่ไหม อยากคุยกับหมาหมาใช่ไหม อยู่บ้านป๊าป๋าไม่ได้คุยด้วยใช่ไหม ใช่ไหมครับ ป๊าป๋าไม่ได้คุยใช่ไหมครับ เลยคุยกับหมาหมาเลยใช่ไหมครับ ครับผม พี่พี่คนเก่งอังคือ พี่พี่คนเก่ง เก่งจังเลย พี่พี่เก่งจังเลย อังคือ คิดถึงหมาหมาไหม หืม คิดถึงไหมคะ คนเก่ง คุยกันนะ คุยกันนะ วันนี้นะคะ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะคะ เป็นวันวาเลนไทน์นะคะ รู้ไหม Happy Valentine Day นะคะ พี่พี่คนเก่ง อังคือ พี่พี่คนเก่ง อังคือ มีความสุขมากๆนะคะ กินนมเยอะๆเลย รู้ไหม รู้ไหม รู้ไหมครับ คนเก่ง อ๋ออ พี่พี่คนเก่ง อ่ะพี่พี่คนเก่ง คนเก่ง เดี๋ยวไป เดี๋ยวมาหมาพาอุ้มเดินชมวิวนะ เดี๋ยวไปชมวิวกันไหม ชมวิว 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 อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ พี่พี่คนเก่ง จำหมาหมาได้ไหม หืม จำได้ ใช่ไหมครับ เราคุยกันยังคุยกันได้อยู่เนาะ ไม่เจอกันแค่สิบวันเอง จำได้ใช่ไหมครับ พี่พี่คนเก่ง เก่งจังเลย เก่งจังเลย หมาหมากลับมารอบนี้เห็นพัฒนาการพีพีนะครับ คุยเก่งมากนะครับ จะมีเสียงอ้อแออ้อแอชัดเลย จะเป็นเสียงชัดเลยใช่ไหมครับ เสียงคนคุยเสียงดังแล้วก็แรงเยอะขึ้นมาก เวลาหมาหมาอุ้มพาดบ่าต้องเอามือประคองไว้เลยเพราะพี่พีจะดันตัวออกมานะครับ ต้องอุ้มอุ้มแน่นๆเลยอ่ะ ใช่ไหมครับ พี่พีคนเก่งอังคืออังคืออังคือครับ อะไรครับอืมครับ คุยเก่งด้วยใช่ไหม คุยเก่งด้วยใช่ไหมครับอืมใช่นะ เดี๋ยวไปเดินเล่นชมวิวกันนะ ค่ะป๊าป๋ากับพี่ภูยังไม่ตื่นเลยครับ ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งยังไม่มีใครตื่น อืม ใช่สิ ไม่มีใครตื่นเลย โอเคนะ Happy Valentine นะครับ พี่พี่คนเก่งอ้าคือ พี่พี่คนเก่ง ครับ